หากมหาวิทยาลัยคือแหล่งรวบรวมองค์ความรู้สำหรับการศึกษา กุฏิของหลวงปู่มั่นวัดป่าบ้านหนองผือ คงเปรียบดังมหาวิทยาลัยแห่งพระพุทธศาสนา และหลวงปู่มั่นภูริทัตมหาเถระก็เปรียบได้ดังพระบุพาจารย์ใหญ่แห่งกองทัพธรรม ความเป็นมาของสถานที่สำคัญแห่งนี้ได้รับการถ่ายทอดผ่านเรื่องเล่าจากรุ่นสู่รุ่นจากปราชญ์ชุมชน
ราว2478นะครับ มีพระธุดงค์เดินมาปรากฏ ถือว่าหลวงปู่หลุยจันทสาโรเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ผู้หนึ่งของหลวงปู่มันเพิ่นมาแล้วก็เพิ่นก็ถามว่าดงป่านี้ดงป่าที่เป็นวัดเฮาคู่มือนี่มันมีเจ้าของบ่แต่ว่าหลวงปู่ก็ตอบเพิ่นว่าบ่มันมีได้เพิ่น นะครับมีได้เพิ่นเป็นเจ้าของเพิ่นก็เลยว่าจะมาปรากฏเป็นที่พักสงฆ์เพิ่นก็เลยมาสร้างกุฏิเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเขาอยากมากแพงผ้าแพร่คาดเขินพระสงฆ์องค์เจ้าก็อึดผ้าอึดเพแต่ว่าบ้านหนองผือไม่ได้อึดผ้าอึดเพเพราะว่าปลูกไฟเองปลูกพริกเองปลูกข้าวเองหลวงปู่หลุยเพิ่นก็มีนโยบายว่าคือเอาผ้าไฟเฮาเนี่ยย้อมเป็นสบงจีวร ย้อมเป็นสังฆาฟ้าไปถวายหลวงปู่มันหลวงปู่มันอยู่เชื่อเพิ่นก็นำไปเป็นเวลา10 ปีที่หลวงปู่หลุยอยู่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่วัดเฮานี้พอ2487นะครับปลายปี กะชาวบ้านเฮาทั้งหมดนะครับ13 คน ไปรับเพิ่นอยู่วัดนาคนิมิตรนะครับ บ้านนามนอำเภอโคกศรีสุพรรณย่างไปแจ้งกับเพิ่นเพิ่นก็เอาเก็บเครื่องเก็บของชาวบ้านเฮาก็ส่งผู้เฒ่าผู้โทก็เอาของนักซุ่มคนหนุ่มหาบมาย่างหามมันไม่ได้มาคือคุมนี้ย่างหักไปหักมาบ้านนั้นวันนี้เอาเครื่องเอาของเพิ่นมาไว้อยู่วัดบ้านหนองผือ พ่อเพิ่นมาเพิ่นก็สอบถามว่าบ้านเฮาเป็นได้เลยความเป็นอยู่ เฮาก็นับถือ ผีสางนางไม้ถือผีฟ้าผีเสนก็ได้รับกุศโลบายจากเพิ่นเพิ่นก็เลยพอนับถือผีนี่มัน เพื่อเรานับถือเพิ่นเอามีบ่ผีฟ้าสรนังคัสสามิ ผีบ้านสรนังคัสสามิ มันจะต้องเอาพระพุทธังสรนังคัสสามิธัมมังสรนังคัสสามิสังฆังสรนังคัสสามิแม้มันจึงแม้นเกิดมาเป็นคนชาวบ้านเฮาก็ซื้อเพิ่นนะครับกับผ้าเดียวเลิกล่าการนับถือผี
องค์หลวงปู่มั่นคือสอนให้ชาวบ้านหนองผือเรานี่ เปลี่ยนจากขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าๆที่เรานับถือ ผีนับถือทางไสยศาสตร์ แล้วความศรัทธาในตัวองค์หลวงปู่มั่น ก็คือท่านเป็นพระกรรมฐาน ที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ ลงไปวัดแล้วถ้าไม่ได้กราบกุฏิหลวงปู่มั่นก็เหมือนเราไม่ได้ลงไปที่วัดมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราจริงๆก็คือไปกราบแล้วไปขอพรคือระลึกเอาของใครของมันนั่นแหละแล้วสิ่งที่เขาระลึกนั้นหลายครั้งหลายหนเนาะก็ได้ดังที่เราคิดก็เลยเป็นที่ยึดถือ แขกญาติธรรมทางอื่นที่มาก็อยากมาตามรอยหลวงปู่มั่น
คือท่านมาเมื่อปลายปี 2487 ปลายปีนะครับ พอเพิ่นอยู่ในศาลาลงธรรมนั่นนะครับ ชาวบ้านเฮาไทยบ้านเฮาเห็นว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วก็เลยขออนุญาตเพิ่น3เทื่อนะครับเทื่อที่4เพิ่นจึงอนุญาตให้หาไม้หาอย่างมาตั้งกุฏินี้ 2489 พอดี 88 จะพรรษาพรรษาหนึ่งแล้วพรรษาที่2เราตั้งกุฏิยกกุฏิคือปลายปีนะครับ พอดีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาพระสงฆ์องค์เจ้ากับเริ่มมาแล้ว หลวงตามหาบัวก็มา 2489 ที่เป็นพระอุปถากหัวหน้าอุปถากนะครับ นอกนั้นก็หลวงปู่ฟันหลวงปู่ เทศนั่นนี่ก็มาเป็นครั้งข่าว เพิ่นจะมีอยู่เหิงหลวงปู่ล่าเขมปะโตก็มาอยู่ประจำหลวงปู่แตงอ่อน กัญญาณธรรมโมหลวงปู่คำพองติโส นะครับที่อยู่อุดรนะครับแล้วก็หลวงปู่อุ่นชาคโลหลวงปู่อุ่นกัญญาธรรมโมอยู่อำเภออากาศ อุ่นสามอุ่นนะครับมาปฏิบัติรักษาเพิ่นเทมาฟังเทศ อนุสรณ์ที่เฮาเคารพนับถือหลวงปู่มั่น คือกุฏิหลังนี้ที่เฮาเห็นอยู่นี้ลูกหลานก็เห็นคือกุฏิที่บ้านเฮา หาไม้หาโต๊ะมาสร้าง มาเพิ่นสร้างเพิ่นออกแบบเองเพิ่นก็มาบัญชาการสร้าง
คุณตาเล่าว่าสำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายหากได้มากราบสักการะหลวงปู่มั่นพระบุพาจารย์แห่งกองทัพธรรมและกุฏิซึ่งเปรียบดังมหาวิทยาลัยแห่งพระพุทธศาสนาก็จะเป็นมงคลของพวกเราอย่างที่สุด
เฮิงไป มันก็ละพูดละเดาะฝนห่ำแดดถือ ก็เลยไปขออนุญาตทางกรมศิลปากรกรมศิลปากรเขาบรรจุไว้เป็นโบราณสถานเมื่อ 2522 เขาว่าแตะต้องไม่ได้ละมุ่งไม่ก็ไม่ได้ละม้างก็ไม่ได้จะต้องรักษาไว้กรมศิลปากรเขารักษากุฏิเขา ก็เลยชาวบ้านก็เห็นปรึกษาเดียวกับครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์พยุงเจ้าวาดปัจจุบันเขาจะสร้างเจดีย์เอาบ่ ก็เลยโหวตเสียงเดียวเอาสร้างคันเฮาได้เงินต่อไปหาเงินเอา10 ปี 20 ปีจะอาจจะแล้วก็ได้ไม่ถึง2 ปีนะครับ เจดีย์นี่ก็แล้วเสร็จที่เฮาเห็นอยู่แล้ว
อีกหนึ่งสถานที่สำคัญสำหรับรวบรวมเรื่องราวของหลวงปู่มั่น คือมหาเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นภูริทัตมหาเถระ
โดย กว้างทั้งหมดนะครับ60 เมตรสูง32 เมตรมีร่วมชัดประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและอรหันตธาตุสาวกลิกธาตุนะครับหรือว่าอรหันตธาตุแล้วก็มีรูปหลวงปู่มัน ประดิษฐานอยู่เท่า องค์ครึ่งใหญ่กว่าคนแต่เอาลูกหลานขึ้นไปกราบทั้งเทิงเฮาละเห็นองค์ใหญ่ทั้งเทเลออยู่โอ้หลวงปู่มันคือใหญ่แท้ลูกหลานเห็น
ความยิ่งใหญ่คือความไม่ยั่งยืน ชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือชีวิตที่อยู่ด้วยทาน ศีล เมตตา และกตัญญู ชีวิตที่มีความดีอาจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมความดีเท่านั้น